ภายในงานคณะสงฆ์และสาธุชนได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล 5 และประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญ ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่ และกัลยาณมิตรทีน่า ปทุมมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถา เพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนประธานนำกล่าวก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่จะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้พร้อมใจกันโปรยดอกไม้ต้อนรับพระธรรมยาตรา โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่สาธุชนทุกท่านจะได้น้อมนำดอกไม้ที่โปรยที่แท่นพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมาร ณ ศูนย์กลางพิธี ทั้งยังได้ร่วมพิธีจุดประทีป ได้ร่วมสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี เป็นทำนองสรพัญญะ และปฏิบัติธรรมพร้อมกับศูนย์กลางพิธี ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมงานบุญเนื่องในวาระวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 116 ปี คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ผู้ให้กำเนิดวัดพระธรรมกาย โดยคณะเจ้าภาพได้น้อมนำพานดอกไม้วางหน้ารูปเหมือนคุณยายอาจารย์ ยังความปลาบปลื้มปิติแก่สาธุชนทุกท่านเป็นอย่างมาก จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญญารักษาโรค โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรทอม กัลยาณมิตรแก้ววูด และครอบครัว พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ตามลำดับ ทั้งยังได้รับฟังธรรมะดีๆจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีค่ะ